หา นี่มันไร้สาระอะไรกัน องครักษ์ของจักรพรรดิทำไมทำตัวเช่นนี้ ข้ากำลังจะตายอยู่แล้วในตอนนี้ยังจะมาทำตัวหยาบคายกับข้าอีก ข้าจะไม่สามารถเปิดปากพูดได้สักคำเลยอย่างนั้นหรือ รีบเข้าเร็วช่วยพวกเรา ฮ่าฮ่าฮ่าแหกปากโวยวายเข้าไปเถอะ แหกปากโวยวายให้ดังกว่านี้อีกสิ ต่อให้เจ้าแหกปากจนคอของเจ้าพัง ก็ไม่มีใคร ไม่มีใครที่จะมาช่วยเหลือพวกเจ้าได้หรอก อาสวรรค์ให้ตายเถอะ ข้าต้องมาได้ยินคำโบราณโบราณคำคือร้องขอความช่วยเหลือขณะนี้อย่างนั้นหรือ เตรียมตัวตาย ทุกคนไม่ต้องกลัวไปจัดการกับเขาเลย ฮ่าฮ่าลนหาที่ตายซะจริง ได้โปรด ได้โปรดอย่าฆ่าข้า ข้าขอยอมแพ้ ข้าเป็นรองประธานของหอการค้าเจียงหนาน ได้โปรดเถอะนายท่าน ข้าขอยอมแพ้ ปล่อยข้าไปเถอะ ข้ามีหน้าที่ที่ต้องกลับไปทำ ข้ามีแม่อายุร้อยกว่าปี รอให้ข้ากลับไปหาที่บ้าน และข้ายังมีลูกเล็กเด็กแดงที่คอยข้ากลับไปหาอยู่เช่นกัน ฮ่าฮ่า เจ้าโง่ มาคุกเข่าต่อหน้านายท่านข้าผู้นี้ ช่างขี้ขลาดเสียเหลือเกิน เอาละ ทีนี้เจ้าก็บอกมาว่าธนูหน้าไม้ส่วนนั่นมันอยู่ที่ไหน หากเจ้าบอกข้าแล้วข้าจะปล่อยเจ้าไป อ่า นายท่าน นายท่าน ข้า ข้ามันไร้ประโยชน์ ข้าไม่รู้จริงๆ ว่าธนูหน้าไม้นั้นถูกเก็บไว้ที่แห่งใด อ่า แกนี่มันขยะจริงๆ มันไม่มีประโยชน์ที่ข้าจะปล่อยให้เจ้ารอดกลับไป แกนี่มันเศษสวะขยะจริงๆ ไร้ประโยชน์ที่สุด หาคนผู้นี้ช่างมาได้เวลาประจวบเหมาะเสียจริง เขาผู้นี้หายตัวและลอยอยู่ข้างเมิ่งเสี่ยวซ่ง เขายืนอยู่ข้างหลังเป็นแนวเส้นตรงระหว่างเขาเมิ่งเสี่ยวซ่งและซูเจี้ยนหมิง ทำให้ซูเจี้ยนหมิงนั้นมองไม่เห็น นี่สินะคือความแข็งแกร่งที่แท้จริงของนักลอบสังหาร ดีพอๆกับซูเจี้ยนหมิงเลยทีเดียว ถ้าเขาไม่ได้จังหวะประจวบเหมาะขนาดนี้ เขาก็คงจะไม่สามารถทำสิ่งนี้ได้สำเร็จ เขาคงอาจได้รับบาดเจ็บเพียงเล็กน้อยเท่านั้น แต่ทว่าเขาก็มีฝีมือมากจริงๆ เขาสามารถตัดขาของซูเจี้ยนหมิงได้ นะน้องสอง พี่สอง เจ้า เจ้ามาจากสมาคมดาบโลหิตใช่หรือไม่ เจ้าเป็นใครกัน อ่า สายตาของผู้อาวุโสช่างเฉียบแหลมยิ่งนัก ใช่ ข้าคือผู้พิทักษ์ของหอดาบโลหิต ข้าขอคารวะผู้อาวุโส ข้าต้องการทักทายท่านผู้อาวุโสทั้งสาม แต่ว่าน้องสองของท่านก็เป็นเช่นนี้ไปเสียแล้ว อ่าข้าไม่คาดเลยว่าผู้อาวุโสจะอ่อนแอถึงเพียงนี้ ขอถาม ข้าขอถาม เจ้า เจ้าเป็นใครกัน ตอนนี้